วิธีการปรับลายและเลือกใช้ลายต่างๆของจักรรุ่น จี เอส สองพันเจ็ด ทำดังต่อไปนี้นะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มปรับเลือกลายทั้งหมดนะคะ ทุกคนจะงงว่าลายมันซ้อนกันอยู่นะคะ วิธีการปรับมีดังนี้ อันนี้จะเป็นเส้นตรงปกติเนาะ หนึ่งถึงสิบสี่ คือตัวเลขด้านบนนะคะ หนึ่งถึงสิบสี่ คือตัวเลขด้านบนแบบนี้ เราสามารถปรับความถี่ห่างได้ตามความต้องการของเรานะคะ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ เลยนะคะ ปรับความถี่ห่างได้ตามนี้เลยเนาะ ขึ้นอยู่กับเรานะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองทำให้ดูเนาะ อันนี้คือเส้นตรงนะคะ เดี๋ยวเราลองทำเบอร์สามให้ดูแล้วกันเนาะ ซิกแซกตรงนี้เนาะ เบอร์สามเป็นลายซิกแซกนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะปรับความถี่ประมาณที่หนึ่งครึ่งให้ทุกคนได้ดูก่อน อ่ะ หนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งจะเป็นแบบนี้ อ่ะ อ่ะ แบบนี้นะคะ หนึ่งครึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้านุ้ยจะปรับให้มันถี่กว่านี้นะคะ นี่ หนึ่ง แบบนี้เลย อ่ะ อันนี้คือแค่ปรับแค่ความถี่ห่างนะคะ ไม่ได้ปรับ ไม่ได้ปรับลายเนาะ ปรับแค่ความถี่ห่างอย่างเดียวเห็นไหมคะ ความถี่ห่างเนาะ ลายเดียวกันแต่ความถี่ห่างไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ความถี่ห่างเนาะ หนึ่งถึงสิบสี่ คือความถี่ห่างสา- สามารถปรับได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ แล้วแต่เรานะคะ ต่อไปถ้าเราต้องการลายเบอร์สิบห้า สิบห้า จะเป็นเส้นสีฟ้าแหละนะคะ ตัวเลขสีฟ้านะอ่ะ ปรับมา สิบห้า ก่อน ตรงนี้หมุนมาปึ๊บ เนาะ สองกับ สิบห้า ตำแหน่งเดียวกัน แต่เราต้องการลาย สิบห้า นะคะ ทีเนี้ยปุ๊บ เราต้องมาเลื่อนตรงนี้ด้านบนนะคะ มาที่ตัว เอส เอส เท่านั้น หมุนมา นี่จะเจอ เอส เอส ลายเขาจะเป็นลายมาตรฐานนะคะ ไม่สามารถปรับทีห่างได้เนาะ จะต้องมาที่ เอส เอส เท่านั้น ถึงจะทำลายพวกนี้ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ จะเป็นเส้นตรงสามจังหวะ ตะเข็บจะเป็นแบบนี้เลย อ่ะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ สิบห้า นะคะ สิบห้า เนาะ ลายนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปให้ดูอีกลายนึงนะคะ ลายที่มันดูความชัดเจนอ่ะ เบอร์ ยี่สิบสอง นะ นุ้ยจะปรับมา ยี่สิบสอง หมุนมานะ เวลาปรับนะคะ ข้อควรระวังนิดนึง เพื่อนๆจะต้องให้เข็มลอยตัวสูงสุด ลอยอยู่ข้างบนดีกว่าเนาะ ไม่ให้มันจมอยู่ข้างล่าง เพราะการปรับแต่ละครั้งเห็นไหม เข็มเขาจะมีการขยับเนาะ ถ้าเข็มปักลงอยู่ เข็มอาจจะหักได้ในบางกรณีนะคะ อันนี้แนะนำว่าให้เข็มลอยตัวจะดีกว่า อ่ะ ยี่สิบสอง นะ เดี๋ยวเราจะปักลาย ยี่สิบสอง อ่ะ เลยละ อ่ะ หมุนไปใหม่นะคะ ยี่สิบสอง ลาย ยี่สิบสอง แต่แล้วก็ใช้เบอร์ เอส เอส เหมือนเดิม นะคะ ปักเข็มลง เริ่มเย็บ ให้ดูก่อนมันก็จะมีความแตกต่างนิดนึงนะคะ เราไม่สามารถปรับความถี่ห่างได้นะ แต่เราสามารถปรับความกว้างของลายนั้นได้ อ่ะ อยู่ที่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ที่สาม กว้างสาม แต่เราอยากให้มันกว้างเยอะๆ ปรับมาที่ห้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่า นี่เห็นไหมคะ ลายเหมือนกันแค่ความกว้างไม่เท่ากันนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับลายได้ตามพวกนี้เลยเนาะ มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ลายด้วยกัน